ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ไม่ว่าเวลาไหน อิ่มอร่อยทุกเวลา Euro
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิวคัทโตะนี่เป็นขนมของ Euro นะคะเขาบอกว่าเป็นขนมข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสสอดไส้ช็อกโกแลตมอลต์เดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็ลองชิมดูว่าเป็นยังไงค่ะจัดไปค่ะ ตัดถุงเขาที่จริงเขามีที่ให้ฉีกนะนี่ เขามีที่ให้เราแบบฉีกอย่างนี้เลยนะอ๋อเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนเขาบอกว่า พลังงานทั้งหมด150กิโลแคลอรี่ พลังจากไขมัน60กิโลแคลอรี่แล้วเขาก็เขียนหมดเลยว่า มีอะไรบ้างร้อยละปริมาณต่อวันอะไรเขาเขียนหมดเลยนะมีไขมันอะไรวิตามิน A B เหล็กอะไรมีโอ้โหหมดทุกอย่างนะคะก็สามารถดูได้ด้านหลังนะ โอเค จัดไป มีกี่ซองอ่ะ10นะมี10นะ เขาอาจจะเขียนอันนี้แต่เราไม่ได้ดูไง มี10แล้วก็จะมาแบบนี้ ข้างในเป็นยังไง ก็จะมาเป็นอย่างนี้นะโอ้ย ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตเลยอ่ะ กินนะจ้าลองชิมดู อร่อยดี ชอบ มันเป็นข้าวหอมมะลิอะค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิกรอบปรุงรสคือด้านนอกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนข้าวหอมมะลิ ที่เขาเอามาทำเหมือนเป็นด้านนอกอะแล้วข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลต อร่อย ก็แกะออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซองนึงเนี่ยก็จะ7กรัมนะก็มีทั้งหมด10ซองก็เรากินไปซองนึงเมื่อกี้นะก็จะเป็น70กรัมนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นรสใหม่นะเป็นรสช็อกโกแลต เป็นรส สอดไส้ช็อกโกแลตมอลต์ นะ เดี๋ยวเราจะมาแกะใกล้ๆให้ดู นี่ก็จะเป็น มีแบบด้านนอกเนี่ยก็จะเหมือนเคลือบช็อกโกแลต ด้านในเนี่ย ก็จะเป็นช็อกโกแลตอยู่ด้านในนะ กรอบมาก น่ากิน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าคัทโตะนะคะสำหรับใครที่สนใจนะก็มีขายตาม 7-Eleven นะคะทั่วไปเนี่ยก็มีขายนะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ